เฮ้ย
เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับกลับมาพับกบเฮ้ยพบกับ
พบ เฮ้ย
เฮ้ยแพบเก็บเฮ้ยแกดแพดเฮ้ยสอบยังเฮ้ยสอบแล้วเฮ้ยโหนี่ห่างหายไปนานมากสำหรับ Free Fire เนี่ยวันนี้ต้องกลับมาเลยเพราะว่ามันมีแคมเปญที่เรียกว่าโอวัลติน X Free Fire ซีซั่นสองผมดู skin ผมแป๊บหนึ่งโอ้โห skin มีแต่เก่าๆเนี่ยมันแบบใส่แล้วมันก็เบื่อเบื่อไปแล้ววะเนี่ยใส่แล้วใส่อีกใส่จนเป็นขี้ตะไคร่แล้วโอ้โหหลงจะเหลือจริงๆอุ้ยแต่ได้ข่าวว่ามีกิจกรรมใหม่เดี๋ยวนะชวนเพื่อนแป๊บ
อันนี้คืออนุญาตให้เป็นเพื่อนแล้วเหรอพี่
ต้องต้องเป็นเพื่อนกายแล้วล่ะอย่างนี้ใช่ไหม
คือเป็นเพื่อนเลยเหรอครับ
อ้าวก็พี่เอกบอกชวนเพื่อนเมื่อกี้
มันผมจะลืมปิดไมค์ในเกมนะเมื่อกี้
และนี่คือโอวัลติน X Free Fire ซีซั่นสองได้เวลาขิงยิ่งดื่มยิ่งเท่
โอ้โหกระเด็น
ชวนมาล่า item limited เลยพี่สุดขิงสุดเท่ใหม่ไม่ซ้ำใคร
โอ้
โอ้ต้องบอกเลยพี่ว่ามัน item ไม่ซ้ำกันสักเดือนสามเดือนสาม item กันไปเลยและที่แบบผมอยากได้จัดๆเลยนะมันคือ skin ใหม่พี่ Sun Warrior
ซัน
เฮ้ย
อัศวินนักรบ
วีเออร์
ใช่อัศวินนักรบแห่งดวงอาทิตย์
เท่มากเลยเหรอ
เท่จัดเลยเหรอนี่
เท่จัด
ดูซะก่อนหมวกเป็นหมวกโอ้โหชุดเป็นชุดตาอย่างฟ้า กางเกงแบบอิสลามมาหลึงลิงหรือผมรองเท้าโคตรแหลมโอ้โหเห็นแล้วมันทนไม่ไหวจริงๆ งั้นดูพี่ละกันพี่มีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเท่จัดตัว
จริงปะเนี่ย
โอ้โห
นี้ อืมนี่เลยอันนี้เลย
พี่เหมาเหมามากี่ลังเนี่ย
เหมาหลายลังหลังอะไรอะ
หลังลายหลายหลังหลังลาย
คนจะเท่มันต้องดื่มขอดื่มนิดนึง
อุ้ย
โอ้โห
ยิ่งดื่มยิ่งเท่
พี่เอกโคตรเท่เลยพี่
วู้ฮู้
เกินเกิน
ตัวพี่เจมอะเท่สุดแล้วในเกมผมบอกให้
เฮ้ยแต่พี่ยังไม่ได้ดื่มเลยนะพี่จะเท่ได้ยังไง
ก็ถ้าพี่ดื่มพี่ก็เท่กว่านี้ไงล่ะ
ต้องดื่ม ต้องดื่มก่อนเจมดื่มนี่เจมดื่มหน่อย
ไปซื้อแป๊บ
Five minutes later.
กลับมายัง
มายังพี่พี่เจมส์
เดี๋ยวจะให้จะให้ผมออกไปซื้อตอนนี้เหรออยากเล่นกับพี่ก่อนอ่ะเนี่ย
อ๋อสำหรับขั้นตอนการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยง่ายมากๆเลยนะฮะก็คือซื้อโอวัลตินรุ่นพิเศษนะ Free Fire Limited Edition สังเกตหน้ากล่องนะจะมีตัวละครจาก Free Fire อยู่หน้ากล่องนะฮะ
แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code หลังกล่องเพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนด้วยล่ะอย่าลืมนะ
ด้วยล่ะด้วยล่ะ
หละเด้อละ เสริมให้เสริมให้ของพี่เจมส์คือถ้าใครที่เคยลงทะเบียนไว้ในกิจกรรมปีที่แล้วไม่ต้องกรอกข้อมูลใหม่ทั้งหมดก็คืออัปเดตข้อมูลปัจจุบันได้เลยนะครับแล้วก็ใช่ใช่สะดวกมากแล้วก็ยังสามารถสะสมคะแนนหลังจากพลิกเปิด
จริงปะเนี่ย
คิว อาร์ code สแกนส่งเลยหนึ่ง คิว อาร์ code เท่ากับหนึ่งคะแนนทีนี้ก็แบบเหมือนเก็บคะแนนได้เรื่อยๆเลยยิ่งดื่มยิ่งเท่ยิ่งมีคะแนนนะอันนี้เดือด
ยิ่งดื่มยิ่งมีคะแนนแล้วแลกของรางวัลใช้สองคะแนนนะครับรับไปเลยนะฮะหนึ่งโอวัลติน box นะครับหนึ่งกล่องเพื่อแลกรับไอเทมเด็ดๆจากเกม Free Fire แต่ถ้าใครอยากเอาชัวร์นะก็สะสมไปเลยเจ็ดกล่องนะโอวัลติน box ทุกกล่องที่แปดนะจะได้รับ Golden Box นะครับซึ่งความพิเศษของการเปิด Golden Box ก็คือจะได้รับไปเลยหนึ่งชิ้นจาก skin Sun Warrior เท่ๆแบบผมนี่เองนะฮะอยากได้ skin ครบก่อนแแบบได้แน่ๆก็คือเปิดไปเลยสี่สิบกล่องนะฮะไม่ต้องรอแต้มบุญโอ้โห
เฮ้ยแปลว่าแปลว่า
ยี่ผมผมต้องไปเหมาสี่สิบกล่องมันน่ะ
เหมาเลย
คือไม่ โหทำไมชุดตรงบอร์ดเขาเท่จังวะ
นายลืมปิดไมค์หรือเปล่า
เอออ๋อโทษทีครับเฮ้ยคนบนบอร์ดอยู่ในตี้ด้วยเหรอชุดไหนโคตรเท่เลยอะ
โอ้เสียงอย่างเกรียนที่หนึ่งไอ้เล็กหนึ่งเนี่ย
เราอะ เราไม่ได้เติมมานะอันนี้เราไม่ได้เติมลงไหนดีครับอันนี้ลงไหนดีครับ
เราเราไม่รู้อะเราเราไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้มีอะไรเปลี่ยนบ้าง
มีใครเล่นบ่อยไหมครับในนี้
อืม
นายชื่ออะไรอ่ะเบอร์หนึ่งนายชื่ออะไร
ไม่ใช่ เราชื่อ กุ๊กไก่อะ
กุ๊กไก่เหรอ
ใช่ใช่ชื่อเราเหมือนผู้หญิงเพราะว่าแม่เราเลี้ยงไก่ก็เลยชื่อกุ๊กไก่
ไม่ไม่นึกถึงพะแนงไก่เฉยๆอืม
อ๋ออืม
แล้วเบอร์สามนายชื่ออะไรเยี่ยมเยี่ยมแช่มนายชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราโยน
เราชื่อแชมป์มาดีแล้วเราเราจะมาเอาแชมป์เนี่ยลงลงไหมเมืองข้างหน้าเนี่ยไอ้ลีซีอะไรวะ
ไม่แช่มแช่มภาษาจีนคืออะไรอ่ะเบอร์สาม
เวอร์ไซอ่ะ โอ้ยเราคนไทยอะดิ
ไม่สำเนียงเหมือนคนจีนเลยเลยอยากรู้
โอ้ แม่เราก็บอก
เออฮะแม่ก็บอกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเบอร์สี่เบอร์สี่ไปลงสี
แม่ก็บอก
เบอร์สี่รอด้วยไปกับเบอร์สี่ก่อน
งั้นเราไปไปเราตามเบอร์สี่ไปตามเบอร์สี่ไปเบอร์สี่สวัสดีครับ
แก้มใสฮัลโหล
เบอร์สี่มีไหมปะ
เหมือนแก้มจะไม่ใสนะตอนนี้
ว่าไงครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแก้มใส
ไม่มีเปล่าไม่รู้แต่มีมอนนะแถวนี้มันลงกับเราด้วย
ระวังนะระวังนะเราเราต้องคุยกันเพื่อนๆเพราะว่าน่าจะได้ช่วยเหลือกันง่ายขึ้น
อืม ใช่ แก้มใสดูชุดเราดิเนี่ยโอ้โหชุดแบบเท่มากเลยอ่ะเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะ โหดูดิ เป็นไงอยากได้ป่ะ
เอามาจากไหนกันเนี่ยไอ้พวกชุด
เออเอามาจากไหนเนี่ย
เอามาไหนเราไม่เราเราแบบว่าเรากินโอวัลตินมาอร่อยมากเลยแล้วเราก็ได้
เฮ้ย โอนตินแล้วเกี่ยวอะไรกับชุดถามจริง
ไม่เฮ้ยคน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 
เฮ้ยมาแล้วหลังเข้า
คนมาคนมาคนมา
นี่ไงเอา
อุ้ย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 
บิ๊กไงจะใครล่ะเรียบร้อยโดนไปดิบิ๊กเหรอ
อืมเรียบร้อยไง
อธิบายก่อนเลยคือตอนนี้เรากำลังงง
ที่หนึ่งเสียงกากมากเลย
ใช่หรอ
เสียงไม่ดีเท่าเบอร์สี่นะเบอร์สี่ยังเสียงแบบว่าชัดกว่านะแต่ว่าเบอร์เสียงที่พูดเมื่อกี้นี้คือเสียงเบอร์สี่ปะ
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
เบอร์สี่พูดแล้วหรอ
เบอร์อ้าว
ฮัลโหลฮัลโหล
เบอร์สี่ไม่ได้พูดเหรอ
เข้มใส
หรือหูฝาด
ใจโต
อ๋อหรือว่าเราเรียกชื่อผิดนายแก้มใสและตรีนี่นายคือแก้มใสหรือตรีอ่ะ
แก้มใสครับ
อ๋อแก้มใสนะครับเฮ้ยเดี๋ยวแก้มใสมีคนยิงข้างหลังแก้มใสยิงก่อน
โอ๊ยแก้มใสค่ะ
ยิงก่อนนะแก้มใสล้านเลยล้านเลยต่อยเลยต่อยต่อยต่อยเลยแก้มใสเออ
โหดโหด
เก่งมากครับเก่งมากครับเก่งอย่างนี้นี่ไปกินโอวัลตินมาปะเนี่ยเห็นแบบว่าหัวดีดๆไงไม่รู้อะสรุปชุดเราเท่ปะชุดเราแบบว่า limited แล้วนะอันเนี้ย โอ้โห กู ถามเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งชุดเราเท่ปะเบอร์หนึ่งชุดเราเท่ปะ
โคตรเท่เราเราเราอ่ะ บนบอร์ดใช่ป่ะแล้วเรารู้สึกเลยว่าแบบเราอยากได้ว่ะแต่แบบมันไม่รู้ได้ยังไงดิ
อืมได้ไงไงอะเจมไงเบอร์สามนายได้ไงอะ
นายเอามาจากไหน
ฮะเราได้อะไรเราเราเรายังไม่มีปืนเลยอ่ะอยากได้ปืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้มใสนายเล่นเล่นเกมนี้บ่อยปะ
บอย
เล่นทุกวันเลยปะจะได้แบบว่าจะได้รู้ว่าฝากผีฝากไข้ได้หรือเปล่าเพราะว่าเราเดินไปไหนไม่เป็นเลยตอนเนี้ย
ฝากผีฝากไข้แปลว่าอะไรนาย
ฝากเนื้อฝากตัวฝากเนื้อฝากตัว
อ๋อเราซื้อปืนได้
บ่อยไม่บ่อยไม่รู้เราตามแล้วกัน
อืมเราตามเราตาม
หิวดีดกุ้ง <laughs> เพิ่งเห็นชื่อนายหิวดีดกุ้ง <laughs> ชื่ออะไรของนายเนี่ย
หัวดีดหัวดีดเราบอกว่าหัวดีดไง
เอาเหรอ
เราซื้อของก่อนไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ไอ้นี่มันตู้อะไรอ่ะ
ซื้อของไงซื้อปืน
ตู้กดน้ำมาดิเฮ้ยกดซื้อโอวัลตินก่อน
ซื้อเกราะ เฮ้ยซื้อโอวัลตินได้อันเนี้ย
มีเหรอ
อ๋อไม่มีอ่ะนะโอ้แก้มใสแก้มใสเคยกินโอวัลตินหรือเปล่า
เคยกินนะ
แถวบ้านแถวบ้านแก้มใสมีขายปะแก้มใสเปิดไมค์ค้างไว้ก็ได้นะไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรเปิดได้จะได้คุยกันได้เลยเออจะได้ไม่ต้องหยุดแล้วก็เปิดไมค์โอเคปะ
เออใช่
นายชื่อว่าแก้มใสหรือว่าชื่อตีอ่ะ
แก้มใส ส่วนคนที่ชื่อตีเป็นเพื่อนเราเฮ้ย
เอ้า
เฮ้
เฮ้ย
เอ้ย
เราจะเปิดหรือเราจะเปิด
เปิดแล้วเปิดแล้วเราเปิดแล้วเนี่ย
ขอเปิด เออ
แบ่งกันแบ่งกันเราแบ่งแบ่งของกัน
เดี๋ยวแบ่งๆกันหน่อยแก้มใสให้เราบ้าง
ไม่เราไม่แบ่งหรอก
ขอบ้างขอบ้าง
เอาเลยเอาเลยอ่าเชิญเชิญเชิญ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะเอาระเบิดให้เอาไปหนีชนตีนเนาะ
โอเคเอาไป
เคยไม่ยังไม่มีกระเป๋าสามกระเป๋าสามเลยนะ
เออเดี๋ยวเราเป่าฉามก่อน
เรายังไม่มีเลยกระเป๋าสาม
ไปเลย
แก้มใสแล้วทำไมไม่เอาไม่เอาไม่พาตรีมาเล่นด้วยอ่ะแก้มใส
ของเยอะจัง
เขาไม่เล่นเขาเขาเป็นเพื่อนเราแต่เขาไม่เล่น
อุ้ยทำไมเป็นเพื่อนกันถึงไม่เล่นเกมด้วยน้อยใจปะถามจริงอันนี้น้อยใจปะ
น้อยใจไหมน้อยใจไหม เออเพื่อนไม่มีเวลาให้เลยเพื่อนแบบเลี้ยงแต่แมวอะไรเงี้ยน้อยใจไหม
เออ
เราซื้อให้นะ
เฮ้ยขนาดซื้อให้แล้วยังไม่เล่นด้วยอีกเหรอไม่เป็นไรนะแก้มใสเดี๋ยวเราจะเล่นด้วยกันเองเราจะเล่นด้วยวันนี้
เขาเล่นกับเรามาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าเรา
เราเล่นกัน
คือ เขาก็เล่นกับเราตามปกตินะแต่เราไม่อยากเล่นกับเขา
เอา
อ๋อ
เข้าใจเราเข้าใจ
สรุปเดี๋ยวใครใครไม่อยากเล่นกับใครกันแน่นะ
ใครไม่อยากเล่นกับใครอันนี้เราเริ่มงง
ใครเออ
เขาไม่เล่น
นิดหน่อย
อ๋อไม่แต่เราอะไม่อยากเล่นกับเขาหรอหรือว่าอะไร
แล้วเขาก็ไม่เล่นอีกเลยเขาไม่เล่นอีกเลยเขาไม่เล่นอีกเลยเขาไม่ทำไมไม่เก็บยาเราอุ๊ย
โอเคอะเก็บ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 ไม่ถ้าถ้าเราไปพาตีมาเล่นด้วย
เอา เราจะเก็บหยุดเดี๋ยวนี้
จะดีนายจะดีใจปะแก้มใสเราไปพา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออคันแขวแล้วเนี่ยไม่แก้ม
หยุดแล้วครับ
เด็กดีต้องเก็บเหรียญนะ
ใสแล้วแล้วตรี ตีอยู่ปออะไรอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพอเยอะแล้วแหละ
ฮัลโหล อ๋อตีอยู่ปอเยอะเหรอเราเดี๋ยวปอเยอะคืออะไร
เฮ้ยรถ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 มีคนมา
ข้างล่าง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 
ทำไมไม่เห็นเลยตาบอดไหมไม่ได้ตาบอดก็ไม่เห็นจริงๆแล้วเนี่ย
ยิงล่างยิงล่างตามไม่ได้บอดตามไม่ได้บอด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก่อนก่อนก่อนในบ้านในบ้าน
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ล้มหนึ่ง
โอ๊ย
ไม่ล้ม
ใส่ล้มแก้มใส่ล้ม
ด้วย
แก้มใส่โดนยิงจากไหน ชุบแล้วชุบแล้วต่อเลยต่อเลย
ต่อดีกว่าต่อดีกว่า
คุยระเบิดวิว
ไม่เป็นไรเราไม่ห่วงหรอก
เออ คืออะไรอะ
แต่เราห่วงอยู่นะ
ชาร์จเลยเป้าชาร์จเลยเป้าชาร์จเป้า
ไม่มีระเบิดเลย
โจมตีโจมตี
ชาร์จไปด้วยโอเมก้าสามหกเก้า
สิบเอ็ด
อย่าไปบุกนะเขาไม่อยู่แล้วอย่าไปบุก
เอ้า
เอา
เอ้ารู้ได้ไงว่าเขาไม่อยู่แล้ววะ
อุ้ยเราจะซื้อ
เฮ้ยมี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 อยู่บ้านใกล้
อย่าไปซื้อ
ตั้งแต่รู้ป่ะเขาอยู่ไหน
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่เป็นไร
เอ้ยไม่ตีอยู่ไหนแก้มใสตีอ่ะ
เฮ้ยข้างบนเขา
พูดไหน
อยู่บนเขา
บนเขาบนเขา
ไม่รู้
อยู่บนเขา
ยิงจากข้างบนยิงข้างบนยิงข้างบน เอาหลังเสาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรง
โอ้ย
โอ้โหเยอะแล้ว
แรงแรง แรงมากอุ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ตุยก่อนนะ
ไปเลย
เขาเล่นลูกซองเขาเล่นลูกซองเอาดีๆเพื่อนเขาเล่นลูกซอง
อยู่ไหนในเนี่ยในไอ้
ไหวไหวไหวเพื่อน
เอาดีๆเราอยู่
บอเหรอ
เราไหวเพื่อนเราไหว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
บอกแล้วเขาเล่นลูกซอง เธอเราเล่นด้วยดิเราไม่มีเพื่อน
มา
ได้ได้เล่นด้วยเล่นด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยิงก่อน เฮ้ยเฮ้ยลูกซองลูกซองเฮ้ยจุกจุกจุก
เฮ้ยแล้วผิวอ่ะ
อ้า
ไปตี้เราเรื่องนะเราเล่น
ที่เราเอาเรื่องแก้ม
เออ
ด้วยกันไหม
ใส่เล่นต่อเป้าอย่างนี้
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ป้าออกกัน
ไป
ไป
แก้มใสสรุปเรายังไม่รู้เลยอะว่าเคย
เฮ้ยชุดนายเท่มากเลยอ่ะ
กินโอวัลตินบ่อยเปล่าอะช่วงเนี้ยเนี่ยเห็นชุดป่ะเห็นชุดเราป่ะ
ประโยชน์มันเยอะมากเลยนะ
ถ้ากินเราได้ชุดแบบนี้ด้วยนะสนป่ะเฮ้ยแต่กินโอวัลตินนี่ได้โอเมก้าสามหกเก้าเลยนะ
นายตุยอ่ะ
เฮ้ยเราเจอลูกซองแล้วแก้มใสสนเปล่า
นายชื่ออะไรนายอยู่ตรงไหนนายอยู่ที่ไหนนายอยู่จุดไหน
เราเราชื่อเราชื่อหัวดีดกุ้งเบอร์สองเนี่ยลูกซองอาโดดดำให้เลย
ไม่ก็ไม่รู้
drop ให้แล้ว drop ให้แล้ว
เราเล่นไม่ค่อยเก่งจะมาให้เราทำไมเนี่ย
เออเอาไปลองดูเอาไปลองดูเล่นไม่ค่อยเก่ง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ลองกินโอวัลตินบ้านแล้วเล่นเก่งเลย
เราเล่นไม่ค่อยเก่งไง วีได้เจอยาใหญ่ด้วย
อ้าวอย่าเอ้ยมีคนยิง
ใครยิงใครยิง
ยิงมาจากบ้านไหนไม่รู้
ไอ้ จ้า
วิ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 
เย้โดนได้แล้วได้แล้วคือ
สวยมากเก่งสุด
โหดโหดโหด
โหจริงไม่ได้ล้อเล่น
ว้าว
เฮ้ยเรามีกุญแจคลังแสงนะ
ช่วยเลยช่วยเลย
เราไปหาตู้อาวุธกัน
มีของไหมเราของของหน่อยอะเอาคนเดียวเยอะอะ
เฮ้ยคน
โทษทีคือเราคือเราต้องแบกไงเราต้องแบก
อย่าเอาเยอะ
แก้มใส ดูเรายิงดิเรายิง
พื้นที่มันจะเต็มกระเป๋ามันจะเต็ม
ไม่เป็นไรเราสายฟาร์มอยู่แล้วใช้ได้ใช้ไม่รู้เราเก็บของไว้ก่อน
เราเรา
นิสัยไม่ดี
เอา
นายคือเรา
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เออแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันอย่าเอาเยอะอย่าเอาเยอะนายอ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะชอบเก็บของเยอะไง
แบ่งกันแบ่งกันเออ คนไหนเรา เราขอโทษเราเราแบบว่าเราดีดมากเลยตอนนี้แบบคือมันสมองมัน
หัวดีดเหรอ
active แล้วปลอดโปร่งอ่ะเออ
เออ
มีคนมาทางนี้นะ
อ๋อถ้ามีคนมานายก็
โอ้ย
เฮ้ย
เอา
เราโดนแล้ว
เยี่ยมแชมป์โดน
ร้อยสิบร้อยสิบร้อยสิบ
เพื่อนตุยเลยไหม
เอา
นายไม่ช่วยเพื่อนอ่ะเพื่อนเอ้ยตุยเลย
เออแล้วทำไมนายนายไม่ไปช่วยอ่ะแก้มใส
เราอยู่ไกลนายอยู่ใกล้
โอ้โหอ้าว
อ้าว
โอ้ไม่มีใครอยู่ใกล้เลยเมื่อกี้นี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนเราพาเยี่ยมแชมป์มาชุบแก้มใสขอยาหน่อยนะ
โอ้ เอาเลยยามีสี่กล่องเอา
สุด
เอา
มียาอยู่แปดกล่อง
มากสุดมาก
เฮ้ยตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัวช่วยหน่อย
เราไม่ให้เราขี้เกียจ
วันหนึ่ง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 หิวอยู่หิวอยู่
ก็อย่าไปลงตรงเดิมสิ่ง
เออ
เลี้ยงก็ไม่มี
ใหญ่ต้องสอนใหญ่ต้องสอนนั่นไงนั่นไงแก้มใส
โอ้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 เจ็บเลยตายเลยได้เลย
เลยแก้มใส
ตุยเลยเราจะตุยคนเดียว
เฮ้ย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 สวยวันหนึ่งแก้มใสมานี่มานี่มาหาเรา
ไหวไหวไหว
ไม่ค่ะไม่ไหว
คานมาคานมา
ไหวไหว
ไม่ไหว
ไหว
โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ได้
ชุบแล้วชุบแล้วขึ้นมาขึ้นมา
จริงไหวจริง
วิวิวิมีคนมาเสริม
เฮ้ยเดี๋ยวที่หนึ่งในตายอีกแล้วเหรอ
อืมมาอีกแล้วคนหนึ่ง
เรา
วิวิ
ไม่ไหว
ตายอีกแล้ว
โอ๊ย
เอาเลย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 
อุ้ยสวยสวยสวยโอ้ยสวยสวยจัดสวยจัดคนนี้แหละคนนี้แหละคนนี้ฆ่าผม
วิวิวิ เอานิด
โอ้
เออ
เดียวนิดเดียวแก้มใสจัดเลยแก้มใสยัดเลยแก้มใสยัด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 
โห อ๋ออ๋อเราตายหมดแล้ว
จะยัดอะไรป้าออก
ตายอ๋อ
แก้มใสเราขอถามหน่อยดิ
ใช่
ฝีมือพวกเราพอจะแทนตรีเพื่อนของนายได้หรือเปล่าอ่ะ
ได้้
ใช่หรอตี
จริงเหรอ
จริงๆเราเราชื่อตรีให้ก็ได้นะเราอะ
เออเราเรายอมเป็นตรีให้ก็ได้นะถ้าเกิดว่านายอยากได้
เออจะได้เป็นเข้าชื่อไงตรีก็คือแบบสามพอดีเลยเห็นป่ะ
เออตรีไตรตรีเออสนใจปะ
ตรีตีตรี ได้ป่ะได้ป่ะเราเราเราชื่อตรีได้ป่ะแก้มแก้มใส่เรียกเราว่าตรีได้ป่ะ
นายคนคนที่เท่าไหร่
เราคนเสื้อแดงเสื้อขาว
เนี่ยไอ้เสื้อแดงก็ชื่อตรีหนึ่งเราเราตรีสองอีกคนก็ตรีสามโอเคไหม
เออ เราเราจะดึกหน่อยถ้าตีสามก็จะดึกหน่อยเรา
อ่าดึก ใช่
ได้ดิเพราะว่า ตีไม่ค่อยเล่นแล้วตีตีลาเราแล้ว
งั้นงั้น เออกด
เออ
พวกเรา
กดกด
เปียเปียแล้วเหรอแก้มใส่ในโปรอะไรจะได้เรียกถูกเป็นพี่หรือน้องอ่ะ
จะเป็นตรี
นายอยู่แรงไม้นายอยู่แรงไม้
นาย
นายอยู่แรง
นาย
โอ้ ไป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 
เอาไปเลยเหรอบอกบอกมาก่อนดิอยู่ปออะไรได้กดเริ่มเกม
อยู่ปออะไรจะได้แทนตัวถูกว่าเป็นพี่แก้มหรือน้อง
ไปกันเถอะไม่อยากฟังแล้วไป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 
อยู่อยู่ปออะไรนะเมื่อกี้ อ้าว
นายไม่ค่อยอยู่แรงเยอะเลยหรอนายอยู่แต่แรงกับเก่าเนี่ย
ไม่เราไม่ค่อยได้เล่นไงจริงๆเราเก่ง
นายน่าจะเป็นพี่เรา
พวกนายห้ามตุยใครตุยต้องชุบห้ามตุยเข้าใจไหมเพราะ
เกมอยู่อันดับสามเลยเนี่ย ใน leaderboard
ได้ครับ
ว่า
ใจ
พี่แก้มเราจะทำอย่างดีที่สุดครับ
ยังไงเราก็ต้องสู้เขาเห็นไหมบางคนเขาก็กากแต่ก็ยิงหัวไปแล้วนะ ยังไงเราก็ต้องสู้เขาเห็นไหมบางคนเขาก็กากแต่ก็ยิงหัวไปแล้วนะ
ไม่แต่เราไม่กากเราอาบน้ำบ่อยอ่ะ
อาบน้ำบ่อยเหรอไม่สระผมเหรอ
อืม สระผมดีไม่งั้นเราจะกากเหรอ
แต่ส่วนเราเราสระผมอย่างเดียวเราไม่อาบน้ำนะ
โอ๊ย อาบแบบไม่สระผมก็ได้นะนายอย่าไปอ่อน
เฮ้ยพี่ตี
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีหนึ่งคนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นะไปกากแล้วต้องยิง
มีเยอะเลยมีเยอะเลย
มามามา
แค่เดียวเองยิงเองสิจะได้เก่ง
นี่ไง ใครร้องเพลงอ่ะ
ล้ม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 
ร้านหมดร้านหมด
ตายตายตาย
แล้วทำไมนายไม่มาเนี่ยเราไม่เห็นนายเลยเนี่ยโอ้
เรายิงตรงนี้กันอยู่อ่ะ
เห็นแล้ว
เราสู้ตรงนี้กันอยู่
เห็นแล้วทำไมไม่รอเลยล่ะเนี่ยปล่อยอยู่คนเดียวจะได้
เออไม่รอเลยนะ ตีสามอ่ะไม่ยอมรอตีสามตัวไม่รอเลยเนี่ย
ก็ผิดนะ ที่สามมาคนแรกเลย
เออตลอดตลอด
เราขอโทษ
ได้นั่นแหละ
เอา
อ้าว
เรา
นายคนไหน
เออ
เราก็นึกว่าเราเราผิด
สองที่สาม
จะยิงทำไมไม่เห็นคนสักสิบแปดคน
สิบแปดคนเลยเหรอนี่ไงเอ้ยหลังหลัง
แตกแล้วครับคนหนึ่งครับผม
วิแก้มใสก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเล่นมานานแล้วเหรอเนี่ย
เล่นมาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าไม่ตึงหรอกไม่ตึง
<laughs> ไม่
หลาย
ไม่ตึงไม่
ไม่ตึง
วัน
ตึง
ไม่ตึงตอนแรกนึกว่าหลายปีหลายวันหลายวันแล้วแหละ
หลาย
เราเล่นมาหนึ่งปีแล้วเนี่ย
อ้าว
อ้าวนั่นไหนบอกเล่นมาหลายวัน
อ๋อก็นับเป็น
เราเล่นมาหนึ่งปีแล้วเราเพิ่งมาเล่นแต่ว่า
อ๋อ
อ๋อ
ก็
อ๋อตอนเล่นตอนนั้นยังมีตรีตรียังเล่นด้วยอยู่ใช่ปะ
ไม่มีปัญหานะเราก็ซื้อทันเพื่อนอยู่นะ
อ้าวเฮ้ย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 หลังหลัง
นายเขาเอ้ย เดี๋ยว
แก้มใสตีนี่ตี
มาไงนะ
อ๋อ แย่งเรา แย่งเราอย่าเพิ่งยิงหยุดยิงเขาก่อน
ได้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 ต่อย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 
เออ
หยุดยิงเขาได้แล้วตัวเองอะนักเลง
เออ
อ้าว
เออ
เออศัตรูก็ห้ามยิงด้วย
แต่ตอนแรกแก้มบอกว่าเจอใครก็ฆ่าให้หมดเลยไม่ใช่หรอ
เออ
เขาอุตส่าห์ว่าจะแอคอะจะมีไอ้วออยู่จะแอคกันเนี่ย
อ๋อไม่เราไม่ได้แอค
อ๋อ
ก็เลยเราผิดเองอ่ะ
อืม ขอโทษ
ขอโทษ
ก็เลยนายเนี่ย
เราเราไม่ได้ตั้งใจขอโทษนะ
นี่ไงเบอร์สองแหละยิงอ่ะนะ
เออเบอร์สองอะชอบแอค
นะ
เออ
ใช่ไหม
อ้าว
เบอร์สองอีกแล้วตีสองอ่ะเอออะไรอ่ะ
อุ้ยแต่ไม่โกรธเบอร์สองชุดเท่
อืมเฮ้ยใช่
เออแต่ว่าที่โฟกัสคืออยากได้ชุดแน่เลยใช่ไหมเลยแบบว่าต้องต้อง
เออ ใช่ไหมแก้มใสอยากได้ชุดอยากได้ชุดเบอร์สองเหรอ
นายชุบเพื่อนกัน
ชุดเบอร์สองเท่เกิน
เท่เกินก็ไปหาซื้อเอาเอง
เฮ้ยมีคนมาซื้อแล้วมีคนมาซื้อ
มีคนมาซื้อตัวเองก็ต้องซื้อให้เขาให้เขาให้เขา
นี่ เอาใครวิ่งผ่านหน้ามาตายวะ
ยอมให้เขาอย่าไปยิงเขา
วิ่งผ่านหน้ามาเฉียวกระสุนตาย
อย่าซ้ำอย่าซ้ำเขาอย่าซ้ำเขา
อย่าไปยิงเขาเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ
ฮะ
ยังไง
เอออย่าไปยิงนะอันนี้
วิ่งมาวิ่งมาให้เรายิงไงเขามีน้ำใจจะตาย
อ๋อมีน้ำใจมีน้ำใจ
อ๋อ ตรงสะพานมีคน
สะพานไหน
สะพานนี้เลยขวามือเนี่ย
จะไปไหนอีกก็ยิงเอาเองสิจะให้เพื่อนไปยิงให้หรือนายไม่มีปืนหรอก็เห็นมีปืนอยู่ไม่ใช่เหรอตรงนี้เนี่ยเนี่ย
ไม่ เอา
เออ
เนี่ยเนี่ย
มีปืนก็ควรจะยิงนะ
เฮ้ยกลางกลางเฮ้ยด้านด้านด้านขวาด้านขวามันมันมันจะเข้ามาต่อยนายแล้วนะ
ไหน
มีคนมามีคนมามีคนมาเอาเลยยิงเลยยิงเลยยิงเลยเฮ้ยเขากลับอย่าไปยิงเขาแก้มสายอย่าไปยิงเอานักเลงจังเลยอ่ะ
ถ้าไม่นักเลงนายก็ปล่อยให้เขาลองยิงดูดินายตุยก่อน
เอา
เออ
เพื่อนไม่ชุบนะใครจะชุบก็ชุบเลยเรื่องของเขา
อ้าว อ้าว
เออ
เออแล้วตอนแรกเรายิงเออตอนแรกเรายิงเราเราผิด
งงเว้ยเฮ้ย ตอนแรกเรายิงเราผิดตอนนี้
นาย
นาย
เราไม่ยิง
นี่เท่จริง
มาขึ้น
เราก็ผิด
เออคนไม่ใช่แค่หายใจก็ผิด
อยากได้เหรียญใครมี
เราไม่ใช่ตีอะสิเออใครจะไปสู้เพื่อนรักนายได้ตีอะ
ถ้าจะสู้ก็ต้องให้มันเหมือนเขาแล้วก็ต้องดีเหมือนเขาไม่อย่างนั้นเราเรา
ไปด้วย
ใช่เหรอ
ไม่ช่วยหรอก
ตีเป็นคนดีอย่างนั้นขนาดนั้นเลยเหรอดีแบบไหนอะ
คนดี ดีแบบไม่เล่น
ดีแบบไม่เล่นด้วย
นี่แบบไม่เล่นไม่
คนดีนะแต่ไม่เล่นด้วย
ไม่เล่นเกมกับเรา
ไม่เล่นเขาไม่เล่นด้วยแล้วเขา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 ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะทำไมเขา
แล้วมันดียังไงทั้งนั้นน่ะ
เขาไม่เล่นกับเราเราก็งงเหมือนกันนะ
เออ
เออเราก็งงเหมือนกัน
เออเราเราก็งง
แก้มใส่ไปว่าเขาหรือเปล่าเขาเลยไม่กล้าเล่นด้วย
เออใช่ปะ
ไม่ได้ว่าแบบเล่นกับเขาบอกบอกอะไรดีเราขอเอ้า ใครรัดโอ้ยเราเห็นแล้วไอ้ที่มันก็แบบนี้
ไม่ได้ลาดนี่นี่เรายิง
เฮ้ยนู่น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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เราช่วย
เบอร์สองแล้วทำไมทำไมเป็นเด็กไม่ดีเลยอย่ารัดเราตัวนี้
ยิงก่อน
โอ้เนี่ยไม่ได้ลาดเลยแค่แบบว่ายิง
เบอร์สองเด็กไม่ดี
ช่วยยิงช่วย
แก้มใส่รู้เก่งมากเลย
ใช
เด็ก่ดีนิสัยไม่ดีเลย
ตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิง
ใครจะไปดีเท่าตีอ่ะอย่างเงี้ย
ตรงนี้หนึ่งตัวเร็ว
นี่ไง
อ้าว
เรียบร้อย้
โอ เก่งเกินไง
ยกโล่หนักไหมไม่ถามแล้วเหรอว่ายกโล่หนักไหมเมื่อกี้
ยกโล่หนักไหมแก้มใสยกโล่หนักไหมมีมีทวงด้วย
ไม่หนัก
ไม่หนักโอเคคิดว่าหนักไหมแก้มใสคิดว่าหนักไหม
เล่นอีกเล่นอีกเอาอีกเอาอีกเล่นอีกเล่นอีก
เฮ้ยเกมใส่โหดมาก เล่นอีก
มีคนด่าเลยเล่นอีกแล้ว โอ้เมื่อกี้นี้ว่าต้องบอกว่าเราไปขิงชุดให้ถูกคนด้วยนะน้องเขาดูสนใจชุดมากเลยนะครับ
จริงจริงจริง
อืมก็น่าจะไปซื้อโอวัลตินมากินกันแล้วคือถ้าอยากเท่อยากขิงแบบนี้ก็อย่าลืมไปจัดโอวัลตินแล้วมาขิง skin เท่ๆกันนะครับผมของมันต้องมีมากๆเลยเพิ่มความ cool
มัน cool จริงแล้วมันมีประโยชน์ด้วยไง
จริง
เท่เกิน
ประเด็นคือเท่ด้วยแล้วได้ประโยชน์ด้วยโอเมโอ
นั่นน่ะดิ ได้ไงก็ไม่รู้งง
โอเมก้า
เมก้าสาม
ไปหมด
สามห้าเจ็ด
อ่ะสามห้า
ไม่มีสามห้าเจ็ดอะไรนะ
ฮะ สามห้าสามหกเก้าสามห้า
ไม่ใช่นะไม่ใช่
เออ
เจ็ด
สามหกเก้า
สามหกเก้า
เดือนมีนาคมนะครับก็ยังคงร่วมสนุกกันต่อได้นะล่าไอเทมนะครับไอเทมเด็ดจากโอวัลติน X Free Fire นะครับนั่นก็คือ
ต้องอุบไปก่อน
ข้างหลังปะข้างหลังปะข้างหลังปะ
ยังยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ใช่แต่คือต้องบอกว่าแค่หันหลังก็คือขิง
อ๋อยังบอกไม่ได้บอกไม่ได้ อ่า
เออหันหลังก็เห็นแล้ว
ได้แล้ว ไม่ ไม่ต้องแบบมองตรงหน้าก็เห็นแล้วอันนี้
โอ้โหแค่หันหลังก็ขิงได้
คือจังหวะจะ เออวิ่งหนีวิ่งตามคือได้หมดเลยคือเท่ทั้งทุกด้านอ่ะ
ทุกด้านครับแต่ขอไม่บอกว่าเป็นอะไรนะและเดือนเมษายนก็ยังมีอีกนะผมบอกไม่ได้เหมือนกันใบ้ให้แล้วกันว่าบล็อกยังไงให้รู้ว่าขิงนะ
อ่าไม่บอก
โอ้เดาไม่ถูก
คืออะไร
ฟังยังไง
จริงๆอะไร
โอ้โห
ให้รู้ว่าขิงแบบจังหวะซัดๆกันอยู่ดีๆแล้วก็แบบ
อืม
ขึ้นมาแล้วก็โหอย่างเท่เลย
โอ้โห แม่ติดตามรายละเอียดได้เลยเพิ่มเติมที่ Facebook นะโอวัลตินไทยแลนด์เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าได้เวลาขิงนะผมยิ่งดื่มยิ่งเท่ไปเลยแต่ตอนนี้ขอเล่นต่อดีกว่า
A few moments later.
เมื่อกี้ใช่ตีปะ
ตีพูดเหรอเมื่อกี้
ตีพูดปะ
ไม่ใช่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 
เนี่ยเนี่ยตีเสียงตี
เฮ้ยนี่ไงเสียง
อ๋อคนเนี้ยคน
เลยจำได้
เสียงตรีเนี่ยใช่เลยจำได้
เนี้ย นี่คือตีแน่เลย
ไม่ใช่
เอาเราก็ตกใจนึกว่า
เฮ้ยใช่เราจำได้
เออ
ตีตัวจริงมาเราเลยออกกัน
เรา ตีเสียงอย่างนี้เลยเราจำได้เนี่ย
อืม จำได้ตีปสามอ่ะ
ไปได้ยังตาแดดขึ้นแรงแดงหน่อยอ่ะ
แก้มใสต้องพูดประโยคนี้ให้ฟังก่อนยิ่งดื่มยิ่งเท่พูดคำเดียวเดี๋ยวเล่นต่อเลยยิ่งดื่มยิ่งเท่อะ
พูดพูดพูด อ่าพูดแล้วกดต่อเลยไป
จริงดีจริงที่
เย้
วู้ฮู้อ่ะเล่นให้ตามสัญญาขออีกคำหนึ่งได้ปะแก้มใส
ทำอะไร
ไงเงา
โอ้ย
ไม่เอา เหมือนหมาร้อง
เนี่ยตรีจะงอน
เสียงมันหมาร้องด้วย
ตรีจะงอนแล้วแก้มใส่
อันนี้เกมท้ายแล้วพี่แก้มพาโดดหน่อยดิพาโดดไปแบบเท่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่นายเป็นคนพาโดดนะ
อืม โอเคโดดเองก็ได้หอ
โอเค
ของพี่นี่แบบว่า
นาฬิกานะหอนาฬิกา
ขอนาฬิกาขอนาฬิกา
เอ้ยไม่ไม่คนเยอะฉันจะตุยก่อนเพื่อนไม่
เออไปเลย อ่ะงั้นไปลงเก็บเครื่องบินลงเก็บเครื่องบินลงเก็บเครื่องบิน
เกอร์แฮกเกอร์แฮกเกอร์แฮกเกอร์
หอนาฬิกาอาจจะมีลูกซอง
ไม่เอาไม่เอาคนมันเยอะอ่ะ
<laughs> เออคนมันเยอะเดี๋ยวมันละลายหมดไง
อย่าคนเยอะ
อะไรละลาย
ก็คนไงคนเยอะไงคนคนอ่ะคน
โอ้แสดงว่าหอนาฬิกาแดดมัน มันร้อนใช่ไหมก็เลยไม่กล้าไป
อืม
ฤดูมันก็ร้อนดิ
อ๋อก็เลยละลายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแย่งของเราอีกแล้ว
อีกแล้วไอ้เบอร์หนึ่ง
เออ
เบอร์หนึ่งนิสัยไม่ดี
เออใช่ไหม
นายนายหัวดีดกุ้งนี่วิ่งวิ่งไวกว่าเราอีกอะนาย
เราดีดไงเราหัวดีดอ่ะ
โอ้อยากหัวดีดแบบนายบ้างต้องทำไงเนี่ย
กินโอวัลตินครับ
กินโอวัลตินแล้วจะอร่อย
น่าเป็นไงเห็นปะอร่อยจริง
ใช่ไหม
ขอกระสุนของลูกซองหน่อยขี้เกียจอะ
ไม่ได้เก็บไว้เลยอ่ะเราไม่เล่นลูกซองอะสิ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเราไปหาแถวนี้แหละเผื่อจะมีเผื่อจะมี
อืม
โกรธหรือเปล่าเราไม่มีให้
เออเสียงเหมือนโกรธเลยอ่ะ
อ๋อไม่ได้กดไม่ได้กดปกติกดมันต้องตะโกนเยอะกว่านี้
แบบโกรธอยากรู้ว่าโกรธเป็นไง
อ๋อ เออลองลองโกรธให้ฟังหน่อยดิ
มีเยอะกว่านี้อีกเหรอ
เออ
อ๋อคือคือเป็นคนที่เวลาโกรธแล้วจะเงียบ
อ๋อ อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้เออ
เออ ก็ประมาณนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาโกรธ
โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ว้ายนายละเราอ่ะเดี๋ยวเราขอขอแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงขอไปตีมใจเอง
เฮ้ย
เฮ้ยมีมีมอนมา
นี่ เอาเอาเหรอ
เสริมเสริมสวย
โอ้ยโหดโหดโหด
สวยครับ
เฮ้ยทำไมปืนนี้เราเสียงใหม่จังอ่ะดูดิ
เสียงใหม่เหรอ
ดาวิกา
นายก็ลองมานะ
อุ้ยใหม่ดาวิเอ้ยแก้มใสเมื่อกี้มีคนเล่นใหม่ดาวิแก้มใสรู้จักเปล่า
เฮ้ยนายเห็นเราทำไม
เล่นแล้วน้องไม่เก็ตอ่ะตีหนึ่ง
ไม่ดี แย่งเห็ด
แล้วชนทำไม
นิสัยไม่ดีเลย
ตีสองคิดดูเรายืนกินเห็ดจนเสร็จน้องเดินมาถามว่าแย่งเห็ดเราทำไมนิสัยไม่ดีเลยงง
เออแล้วไปแย่งทำไมอ่ะตีหนึ่ง
ตี
เอ้าเออเว้ยเฮ้ย
หนึ่งเบอร์หนึ่งนั่นแหละแย่งกินอ่ะ
ใช่ป่ะ
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราไม่ชอบกินเห็ดเราไม่ชอบ
ใช่ใช่ใช่เบอร์หนึ่ง
อ้าว
กินเห็ดโว้ย
เราว่าเราทำไมอ่ะ
ก็ว่าเฉยๆเผื่อเผื่อเห็ดนายมันจะฉลาดน่ะเราเลยอยากได้
อ๋อเห็ดฉลาดชาติเจริญ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเล่นนะมันจะได้ยิงหัวหัวหัว
อืม
หัวดีดหัวดีด
กินโอวัลตินน่ะดีกว่ากินเห็ดอีกนะถ้านายไม่ชอบกินเห็ด
ทางกันไม่อย่างนั้น พวกนายจะตุยพวกนายจะตุยก่อน
มากินโอวัลตินปะ
มาตีน
เพื่อน
เออ
ง่าย
ใช่อะไรนะ
ง่ายกว่าเห็ด
งงหมดละ
เอาลูกซองหน่อยเสือลอยอ่ะเจอลูกซองจริงๆไม่ได้ปวดหัวไม่ได้ล้อเล่นมาเอากับ
ไม่ได้ปวดหัว
ไม่ได้
เรา
คือ
ปวดหัว
เราอยู่ตรงนี้ใครก็ได้
คืออะไรไม่ได้ปวดหัว
กวนไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้กวนใช่ไหมกำลังไปกำลังไปเราเราเอาลูกซองอันนึง
โอ้
เสียงเหมือนกวนเลย
มาเราเจอลูกซองอันหนึ่ง
ไหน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 เอาเอาเอาโหทีเด็ดเลยไหมเนี่ย
นี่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 
โอ้โหแน่ใจนะว่าไม่ได้ปวดหัว
คน
ใคร
มาแล้ว
คนคนคน
ยิงวะเนี่ย
แล้วแล้วแล้วเออ เออ
อุ้ยแรงมากไอ้ลูกซอง
บอกแล้วลูกซองเราเราใครจะไปกล้ากลัว
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยวันนี้ช่วยด้วยช่วยด้วยวันนี้เลยวันนี้เลยช่วยหน่อย
ไป
อ่าเออ
เราชุบแล้วเราชุบแล้ว
เฮ้ยชุบกับตู้ได้ด้วยเหรอ
เราชุบเองนี่แหละอยากชุบนะ
ขอบคุณมากเลยแก้มใส
อืม
เรียกอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
ให้เรียกว่าอะไร
ฟ้าใสเฮ้ยใครทิ้งลูกซองอีกแล้วเสียดายทิ้งลูกซอง
อ้าว
ฟ้าใส
นิสัยไม่ดีเลย
เล่นดิเล่นดิแก้มใสเล่นเลย
เรามีซองของเราอยู่แล้วอ่ะ
ซองอะไรอ่ะซองกันน้ำหรอ
โอ้โหเฮ้ย
ซอง
ซองแบบตะโกน
เว้ยเจอซองอีกแล้วทำไมเราเจอบ่อยจังเจอสี่ซองแล้ว เนี่ย
โอ้เราก็เจอซองเหมือนกันแก้มใส
อืม
เจะซองอยู่ตรงไหนทำไมไม่เก็บเสียดาย
ซองโอวัลติน
ซองอะไรอ่ะอุ้ย
อุ้ย
โอ้
เอาเอาเอาเราเอาด้วยเฮ้ยข้างหน้าเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย เฮ้ยเพียบเลยอุ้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 ย
อุ้ยตายหมด
โอ้ดีดหมด
อุ้ยเกินไปเป้า
ดีดหมดนะครับดีดหมดโอ้ เอาหมดเลยเอาหมดเลยเฮ้ยเหลือตีสุดท้ายสู้ๆ
เฮ้ยไหวไหวไหวมันอยู่แถวนี้แหละ
เพื่อนเอาเองนะเราไม่เอาให้เดี๋ยวใครจะไปเอาคนน้องคนนี้คนนั้นเอาเลยเพราะว่าเราขี้เกียจแล้วเผื่อเราเจอซองอีกเราปวดหัวกับซอง
อืม ขี้เกียจแล้วเหรอ
สรุปคือแก้มใสไม่อยากยิงเลยเหรอ
ไม่อยากยิงเผื่อในกล่องศพเขามีซอง
เอาแต่อยากไปแรงแดง
อย่าบอกนะว่าเวลาแก้มใส่เล่นกับตีคือก็ไม่ยิงเลยมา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 ยิงเลยยิงเลยไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยรถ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 
ไหน
reload ไอ้
ว้าวว้าวว้าว
โดนยิงโดนยิงโดนชนมันขับชนแก้มใส่
ขับชนมันขับชน
มันขับชนแก้มใส่หมดเลย
เฮ้ยรถรถไฟไหม้แล้ว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นไม่มีไอ้วอไม่มีไอ้
มีไอวอลหรือยัง
ไม่มีเลย
วอ แก้มใส่เอาไปหมดแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ มาเถอะไหนๆมันก็ไม่อยู่แล้วมาเร็ว
อยู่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 ยังอยู่หลังยังอยู่หลัง
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยใครยิงหลังวะเฮ้ยมีหลังอีกคนนึง
เพื่อนไม่มีเหรียญตั้งเยอะแต่นายไม่ชุบนาย
เฮ้ย
โอ้ยล้ม
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวยเลย คันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่ง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งแล้ว
ชุบเราก่อนได้ไหมเราขอร้องชุบเราก่อนเลย
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายนู่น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 โอ้ไกลจัด
ไม่มีไอวอลเก็บกล่องศพเราได้นะ
มีมีมีไอวอลมีไอวอลอยู่
กดดันมากเลยว่ะ
แล้วว่างานนี้นายไม่รอดแน่แล้ว
อย่าอย่า
เออดูให้กำลังใจกันด้วยดู
ว่างานนี้นายไม่รอดหรอก
ให้กำลังใจเราดีมากเลยอ่ะ
เออเราเราเรานายไม่รอดหรอกนายอ่ะ
อ๋อ นายอยากเจอซองอีกเนี่ยอยากเจอซองอยาก
เออนายอะตีหนึ่ง นายทำไม่ดีอ่ะ
คือถ้านายไม่ใช้ลูกซองนายไม่มีทางรอด
เจอ ซอง
ใช่ต้องซองห้าด้วยซองหกซองเจ็ดอะไรไม่รู้อะซองปี๊บเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเนาะ ซ้ายก็มา
เอ้ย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 
เดี๋ยว โอ้
ว่ามันถึกอ่ะ
สวย
โห
เอ้ยเขาก็มีซองเหมือนกันนะนายไม่มีซองอ่ะ
แต่เขา เขาไม่ได้เอาซองยิงเราอะดิ
เสียดายลุง
ใช่แล้วแก้มใสอะดูดิแก้มใสมัวแต่เก็บซองไม่ยิงเลย
เออแก้มใสไม่ยิงเลยเหรอโห
ไปนะแก้มใสบายนะ
เจอกันเป็นเด็กดีนะยังอยู่ในเกมอยู่แน่เลยว่ะ
ไม่เทพไม่ว่าแต่ไม่เท่ไม่ได้อยากได้ skin ซันเวอร์เท่ๆแบบนี้อย่าลืมไปซื้อโอนตินแล้วมาเปิดกล่องโอนตินล่า skin กัน